สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้เราอยู่ที่สวนเสี่ยบอยอุดรธานีนะครับ จะมาชมการหว่านปุ๋ยกันนะครับผม เปิดปุ๋ยต่อทรัพย์สดๆกันเลยนะครับ นี่คือทีเด็ดของเรานะฮะ มาดูกันเลยว่าแกะมาสดๆแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูเม็ดกันเลยนะฮะ ดูเม็ดกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ละลายง่ายละลายเร็วนะครับ นี่ฮะ น้องๆทีมงานก็กำลังเตรียมที่จะหว่านปุ๋ยนะครับสวนหอมของเสี่ยบอยอุดรธานีนะครับกมสิบหก กว่า หนึ่งร้อย ไร่นะครับ หลายๆแปลงรวมๆกันนะครับ ใช้ปุ๋ยต่อทรัพย์ของเรา อย่างเดียวเลยนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ ในการที่จะเป็นเครื่องการันตีให้กับ พี่น้องเกษตรกรเรานะครับผม ใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ฮะน้องๆทีมงานก็ กำลังจะ หว่านกันนะครับนี่ก็คือต้นหอมนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ ทีมงานต่อทรัพย์เรา ดูแลทุกท่านนะครับ แบบ ญาติมิตรเลยนะฮะ กว้างใหญ่ครับ หลายๆแปลงด้วยนะครับผม นี่ก็น้องๆก็ เริ่มไล่ หว่านปุ๋ยกันไปนะครับ พาทุกท่านมาเที่ยวชมสวนด้วยนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะมาสอบถามโดยตรงที่สวนเสี่ยบอยก็ได้นะครับผม อยู่ที่กมสิบหก อุดรธานีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ปุ๋ยต่อทรัพย์ปุ๋ยดี ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรจริง สะดวกจบในชุดด้วยความลับของสูตรปุ๋ยที่ไม่เหมือนใคร หากท่านกำลังมองหาธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม จบครบในกระสอบเดียว ปุ๋ยต่อทรัพย์ทำให้ผลผลิตของพืชใหญ่
โอ้ยพอเอาบัดนี้พอซื้อบัดนี้
โอ้ย
เจ้าอยากกระทักกระทำไหนพ่อใหญ่โอ้ย
ปุ๋ยต่อทรัพย์เป็นปุ๋ยที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติมีแร่ธาตุอาหารรอง สิบสาม ชนิด
ค่อยเอาบัดนี้ค่อยเอาค่อยซื้อไร
โอ้ยบักปอบพวกหาตำตำสูพวกเฮือนเป็นนักพากย์ที่บ่มีจรรยาบรรณเพื่อหนาผู้ใดสิมาจ้างสูโฆษณากันเป็นแนวนี้อย่าหาทำ
ปุ๋ยต่อทรัพย์ใช้ดีที่สุดในยางพารา
เอามาสิบสอบเอามาสิบสอบเลย
จะเป็นผู้พันมีจรรยาบรรณหลาย
เอาจังซี่ท่านอย่าว่าให้กันเนาะเฮาเนาะ
ปุ๋ยต่อทรัพย์เมื่อใส่ยางพาราหน้ายางจะอ่อนนิ่มกรีดง่ายน้ำยางออกสม่ำเสมอน้ำหนักดีค่า ดี เอ ซี สูงใบยางเขียวมันโคลนยางมีดินเรื่องซุยมีไส้ปี
ไส้เดือน
เพิ่มต้นทุนลดผลผลิต
เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน มึงเสียวห้าไปฮอดได้บักอันนี้
สุดยอดอาหารสำหรับพืชต้องปุ๋ยต่อแต้น
เฮ้ย
ปุ๋ยต่อเติมปุ๋ยต่อตอด
โอ้ย เอาเอาเอาให้มันสูสัน
ปุ๋ยต่อทรัพย์
เสียเพิ่นว่าส่งฮอดสวนเด้อพี่น้องเด้อถือใจว่านให้พร้อม
รับสมัครตัวแทนจำหน่ายประจำตำบลทั่วประเทศบ่ต้องลงทุนจักบาท มาร่วมสร้างรายได้แบบยั่งยืนไปนำกันเด้อเราจะรวยไปพร้อมๆกันได้ใจได้งานได้เงินต้องปุ๋ยต่อทรัพย์